สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนมากินก๋วยเตี๋ยวนำข่อยนี่ข่อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่พวกเจ้ากินนี่เฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่ สุดยอดเลยพี่น้องหิมามากินนำกัน เฮ็ดแล้วใหม่ๆมีลูกชิ้น3หน่วยแล้วก็กระดูกหมูไหมจ้าปรุงแล้วเรียบร้อยนี่เป็นตาแซ่บบ่ สุดยอดเลยเนาะจ้าเนาะแล้วก็ผักเท่านี้ละจ้านี่ผัก กับนมเท่านั้นละจ้า เห็นชัดบ่เนาะนี่หิมามากินนำกัน เฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่มองเห็นชัดบ่จ้า มองเห็นชัดอยู่เนาะ โอเคมาแล้วมาแล้วเต้นเต้นเต้น <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคน มากินก๋วยเตี๋ยวนำข่อยบัดนี้ ข่อยเฮ็ดแล้วใหม่ๆว่างั้นบ่ สุดยอดเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวข่อยงามบ่เห็นชัดบ่จ้าเห็นชัดบ่ เส้นก๋วยเตี๋ยวงามข่อยเลยเนาะ เต็มถ้วยยามใดก็ได้สุดยอดเลย พุ่นพุ่นสิให้เบิ่ง อายขึ้นหวนๆ ซิมก่อนซิมก่อน ซิมก่อนนะจ้าอยากซิมอีก แซ่บ เอาผักใส่ ผักอันนี้แม่จ้าอัน ถั่วงอกกับอัน <laughs> ถั่วงอกกับอีหยังก่อนล่ะ ลืมยามใดก็ได้นี่แม่นี่แม่เขียวๆนี่แม่อัน ผักใบกะเพราใบกะเพราใบกะเพรา ใบโหระพาพี่น้องใบโหระพา <laughs> นี่แหละสองอันไหนเขาเอิ้นสับสน เสียงนกฮ้อง นกมันไล่จีบกันแหม <laughs> ยอดเลย กระดูกหมูแหมสุดยอดเลย มันเบิ่งสิพวกเจ้าเบิ่ง มันคีบบ่ได้ตอนนี้เอามือจับเอาเนาะ แต่ไหนมันสิได้ลุยมือคือเก่าบ่ว่า ลูกหมูอะ มากินนำข่อยบัดนี้โซยเลย ยามใดก็ได้ แซ่บพี่น้อง เบิ่งสิก๋วยเตี๋ยวข่อย บอกเลยคำเดียวแซ่บ เออสุดมันแตง พวกเจ้าได้ยังกินข้าว น้องบุ้มบุยบ่น้องบุ้มบุยมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายลูกล่ะน้องบุ้มบุยซื้อตะหักบ่ซื้อบุ้มบุย จดเลยซื้อเป็นแฟนคลับไปหางวาวเลยสิมาเอิ้นแฟนคลับกินข้าวนำ หรือบ่มาอีกแล้ว บ่ได้เอิ้นจักเที่ยบ่ได้เอิ้นแฟนคลับกินข้าวดนเนาะจ้าเนาะรายชื่อเนาะ น้องแฟนคลับว่าไงไง ดีเนาะบ้านเจ้าบ่มีแมงวันมาซั่นอ้าบ่มีจังไดจ้ะ มีอยู่เมื่อ2 เดือนที่แล้วโอ้หลายครับเป็นล้านๆโตมันเกาะอากาศมันร้อนไง มันเกาะน้ำกำแพงน้ำผนังข้างนอกบ้านแต่มันเข้าเฮียนบ่ได้ก็เข้ามันก็หลงเข้าโดยได้จัก สองสามโตอยู่กับขาหมดจ้ะมันหลงเข้าเวลาเขาเปิดประตูไงแต่ว่านอกบ้านหลายคัก2 เดือนที่แล้วมันร้อนบัดนี้ช่วงนี้มันบ่ค่อยร้อนคักไงมันก็เลยบ่ค่อยมีแต่ว่ามันก็มีอยู่หลงมาโตสองโตข้างนอกนะมานั่งกินข้าวข้างนอกบ้านได้อยู่ เพราะว่าแมงวันบ่หลายแต่ว่ายุงบ่มีจ้ะยุงโดนๆปีหนึ่งสิพ้ออยู่ดอกโตหนึ่ง พ่อใหญ่ไปหาหมูมา หมูเราออกจากโรงพยาบาลไง
Mm.
<laughs> How Peter okay?
Oh, he's very weak.
Yeah. พี่แคนขับดอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
<laughs> อ่า <laughs> พญานี่ Tell them แฟนคลับ you go to see your friend him have sick
Yeah, have cancer.
Him have cancer ออกจากโรงพยาบาลมาวันอาทิตย์จ้ะ
Okay.
ไปเลย ไปทำงานเจ้าเลย
ไปเลย
Yeah, go work <laughs> Big boss go work <laughs> เนาะคนใส่บอกให้เจ้านายไปเฮ็ดงานแล้ว <laughs> เพิ่นเฮ็ดงาน มองข้างบ้านไหมจ๊ะมองที่คนนั่งกินข้าวดีๆไหม ที่ข้างๆที่พวกตัวข่อยนั่งเล่นโดมิโนกันไหม ทำความสะอาด แล้ววันนี้เพิ่นสิแวกไหมจ้าแวกให้มันเงาๆไหมงามๆเงาๆไหมเพิ่นก็เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆนี้บ่ทันได้แล้ว มื้อนั้นเฮ็ดแล้ว บัดนี้ รอให้มันแห้งพอมันแห้งปุ๊บ ฝนตกมาใส่ไหม ฝนตกมาใส่ หยุดไหล ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ไปใส่กัน
Takes it in for a walk.
โอเค You not do that one yet นะ
No, it's still too wet.
โอเค ก็เดี๋ยวพวกแหนงไม่อยากไป แม่กินข้าวอยู่ เครื่องบินมาฮับแบบน้อง โอ้ พอถึงเครื่องบินก็ย่อยฟัง มื้อเช้านี่ออกจากเรียนประมาณ9 โมงกว่าเดี๋ยวเครื่องบินคันนี้ไปก่อน เพิ่นมา ตรวจความเรียบร้อยสิดอกจ้า เครื่องบินใหญ่ของพวก government ไหมจ้า เจ้าหน้าที่มาตรวจความเรียบร้อยสิมื้อเช้านี่ประมาณ9 โมงครึ่ง ข่อยนอนอยู่เด้ พ่อใหญ่ไปส่งอีหลากลับมากลับนางมา พ่อใหญ่ก็เลยมาเปิดข่าว แล่นอ้อมเลยเด้2 ชั่วโมงมาเทียน ดีเนาะมาตรวจความเรียบร้อยค่าเทียไฟใหม่ค่าเทียนั่นค่าเทียนี่ไหม เห็นปะวนไปวนมาเห็นปะ นี่เห็นปะวนไปวนมา นี่มาตกใส่หัวข่อยเด้อ หัวข่อยแตกเด้อ แปะแปะแหลกเลยเนาะแต่ว่า อีหลีได้พี่น้อง อัน เดี๋ยวให้ขึ้นไปก่อนมันเสียงดังข่อยสิบอกฟัง ข่อยก็ฟังข่าวว่าข่อย จบปานไหน ฟังพอข่าวไหมว่าข่อยยุ่งไหมมื้อเช้านี่ นอนตื่นมาประมาณ9 โมงครึ่งหลับมันก็เลยมาห้องไปส่งหลานเรียนก่อนไม่ก็เลยมาห้อง วันนี้ก็เลยไปอาบน้ำ แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่กินยามเช้านะ พ่อใหญ่ก็เลยเปิดเบิ่งข่าว มาเปิดเบิ่งข่าวอุ้ยอันเครื่องบินว่าซั่นเครื่องบินอันจากสนามบินเมลเบิร์นแหมกำลังขึ้นมาจ้ะกำลังขึ้นรันเวย์แหมข้อยก็ฟังบ่ชัด ที่เปิดฟังมาอยู่มื้อแลง กำลังขึ้นหรือกำลังลงนี่ล่ะ ไปฟังมาอยู่มื้อแลง ไปชนตึกไหมจ้ะ ชนตึกนะ มีคนในเครื่องบินห้าคน ไปชนอันห้างไหมจ้ะห้างสรรพสินค้าไหม ประมาณ9 โมงครึ่งไม่ดีนะห้างสรรพสินค้าเปิดประมาณ10 โมงครึ่งคันห้างสรรพสินค้าเปิดเดี๋ยวคนสิตายหลายอยู่เลยตุนเนาะอยู่ใกล้ๆ airport เมลเบิร์นไหมจ้ะ นี่แหละเพราะว่าพวกเจ้าฟังคือนี่แหละเพราะว่า ข่อยบ่ได้ฟังข่าวถนัดไงมื้อแลงข่อยจังสิฟังข่าวคักๆมันตึงออกอีกมื้อแลงตอนนี้ก็ออกอีกแต่หังบ่ได้เบิ่ง กินข้าวพวกเจ้าเบิ่งก่อน มันบ่พี่จ้าพี่น้อง มันบ่พี่จ้าซั่น บัดนี้ ทุกคนสิไปอเมริกา เพิ่นยังไปจองตั๋ว เฮลิคอปเตอร์ไว้เลยเด้อที่เฮลิคอปเตอร์ที่เฮาขึ้นชมวิวไหมจ้ะ ก็ย่าน <laughs> ก็บอกว่ายาย cancel ซะซั่นน่ะ <laughs> พ่อใหญ่ว่า cancel บ่ได้เท่าจองไปแล้วซั่น ครึ่งชั่วโมง700ไหมจ้ะ700ดอลลาร์ไหม30 นาที พากันไปขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไหม ชมวิว ชมวิวอเมริกาไหมมาสี่คน นี่ข่อยพ่อใหญ่แล้วกับ พี่ชายแล้วก็ พี่ชายพ่อใหญ่แล้วกับพี่สะใภ้พ่อใหญ่ไปนำกันสี่คน ไปกันเลยพากันจอง ครึ่งชั่วโมง700ไหมจ้ะ700ดอลลาร์แพงบ่พวกแกว่า ไปอยากพากันเห็นวิวเนาะเลยพากันจองไว้มันบอกพ่อใหญ่เท่าๆก็คือย่านแท้ซั่นน่ะ อัน cancel ซะเปียงซั่น cancel บ่ได้เท่าเฮาจองเฮาจ่ายเงินไปแล้วซั่นมา เดี๋ยวสิถ่ายวิวงามๆมาให้เบิ่งเด้อ วันที่ 10ไปฮอดอเมริกาพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ที่ 20มื้อนี้21เนาะ มื้อนี้วันที่21วันอังคารบ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ เผ็ด ขนาดอัน ปรุงก็ใส่พริกเลย เอานี่ใส่ก่อนใส่หมดเลยนะจ๊ะเนาะถั่วงอก ปรุงก็ใส่พริกเลยจ้ะ พริกมันติดอยู่กับมัน น้ำไม่ส้มน้ำไม่ส้มท่าน อันน้ำส้มไหมจ๊ะน้ำส้มนะอัน เขาเอิ้นหยังก่อน น้ำส้มแล้วเนาะ เกลี้ยงเลยน้ำส้มสายชูไหมจ๊ะ เผ็ดบัดนี้ หมอว่าบ่ให้กินเผ็ดมันสิกัดกระเพาะเจ้าพังซั่นน่ะ บ่ให้กินเผ็ดก็บ่ให้กินเผ็ดซั่นดอกก็บ่กินซั่นดอก ก็กินคือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่าหั้งบ่เผ็ดคักปานใด บ่ได้สืบขี้มูกเห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวเลย ได้สืบขี้มูก กินน้ำก่อน แบบ น้ำมันเข้มข้น มื้อนี้ฝนบ่ตก พ่อใหญ่ก็เลยล้างอันนั้นอีกแล้ว รอมันแห้งมันแห้งแล้วพ่อก็สิไปแวก พาหมาไปย่างก่อน กลับมาแห้งพอดีหรอก บ่ได้ยากนำเราหรอกจ้ะเราเฮ็ดเองของเรา พ่อใหญ่สบายค่ะ กระดูกมัน รีบออกไง เห็นชัดบ่ เห็นความงามของชัดบ่ เห็นชัดอยู่ นางงามกินข้าว พวกเจ้าเคยเห็นนางงามกินข้าวบ่บ่เคยเห็นมาเบิ่งข่อยนี่นะนางงามนางงามชมพูกินข้าว ก๋วยเตี๋ยว กะละมังยักษ์ ให้เขาถามว่ามีใหญ่สักมีใหญ่กว่านี้บ่กะละมังเจ้าโอ้ใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะเดี๋ยวมื้อรุ่นสิใส่กินให้เบิ่งเนาะ <laughs> ไปขับว่ายาเจ้าคือมักย่องเจ้าแม่นมักย่องอยู่จ้ะ <laughs> ย่องข่อยไม่ได้ย่องมาเลยจ้ามักย่องอยู่ <laughs> ไปขับว่าโอ้ยมักย่องกันเนาะเจ้านี่เนาะแม่นจ้ะแม่นแม่น <laughs> ยอมรับความจริงซะดีๆยายชมพู <laughs> เดี๋ยวจะถือ แฟนคลับว่ายายผีบ้า <laughs> อันนี้บอกอีกก็ถืออีกจ้ะผีบ้าเลย <laughs> ผีบ้าบ่พอปัวเพิ่นยังว่าปัวบ่ได้อ่ะ เพิ่นบ่ฮับ เพิ่นบ่ฮับไปปัวไง <laughs> ที่ละเจ้าบ้าอยู่คนเดียว บ้าบอกกับกล้องคือ โอ้ย แมงวันน้อยน่ะ ปัดแมงวัน <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อร่อยเลย มื้ออื่น บ่ได้ให้กินข้าวพวกเจ้าหรอกเพราะหยังวะมื้ออื่นเขาสิอดอาหาร อดอาหารแม่นหยังบ่แม่นไดเอทเด้อ สิไปตรวจหมออีกแล้วตรวจว่าท่านได้แล้วไง แมงวันมาเห็นไหม ตรวจว่าท่านได้แล้ว มันนี่หมอให้อดอาหารเด้ สิตรวจข้างในไหมจ้ะตรวจในไส้เนี่ย <laughs> บ่แม่นตรวจภายในเด้ตรวจในไส้ในพุงเนี่ยจ้ะ ตรวจหมดเลย ตรวจอันไปตรวจอะไรมันบ่ทันได้แล้วเพราะว่า <laughs> ผลออกมามันไหน เพิ่นบอกว่า <laughs> ก่อนที่ไปตรวจเขากินอันนั้นกินอันนี้แม่จ้ะ <laughs> มันก็เลยบ่แน่นอนบ่ได้ไปตรวจอีกบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวแต่เธอ บัดนี้บ่ได้กินหยังได้มื้ออื่น ได้กินยามมื้อเช้าเที่ยเดียว มื้ออื่นนี่ต้องกิน8 โมงเช้า8 โมงเช้าเด้ กินแล้วนี่มื้อมือบ่กินหยังเลย มื้อมือบ่กินหยังเลย แล้วบัดนี้สิกินยา ยาที่หมอให้มาไหมจ้ะให้ถ่ายออกหมดเลยถ่ายออกหมดเลยให้เกลี้ยงหมดในร่างกายสิบ่มี ของสิบ่มีอีหยังเลยในร่างกายบัดนี้ไปตรวจมื้ออื่นเช้ามื้อเช้าอีกวันที่23มื้ออื่น22เนาะมื้ออื่น22วันที่23ข่อยสิไปตรวจหมอ วันที่23ข่อยก็ไปตรวจหมอ มื้ออื่น22นี่สิกินข้าวตั้ง8 โมงได้8 โมงเช้าแล้วเมิดมื้อเมิดคืนนี่บ่ได้กินหยังเลยเมิดมื้อเมิดคืนนะจ๊ะเมิดมื้อเมิดคืนบัดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าวันที่23ก็บ่ได้กินหยังได้กินแต่น้ำแล้วก็ไปหาหมอเลยไปตรวจหมอไหมจ๊ะ นั่นล่ะมันจังสิเห็นผลแน่นอนไปตรวจสู้ทุกเที่ยทุกปี6 เดือนเที่ยหนึ่ง จบแล้ว ไปตรวจด้วยจ้ะเด้อ สุคน อยู่เมืองไทยว่าตรวจได้ตรวจโรคตรวจหาโรค มันเป็นมาลำบากตัวเขาตรวจหามันเลย ว่าป้องกันไว้ มันมาจ้ะ แฟนคลับถามว่า ยาย ยังหนูอยู่ออสเตรเลียเนี่ย หนู ว่าได้เป็นคนออสเตรเลียน่ะ ไปตรวจฟรีบ่ท่าน มันเป็นฟรีเป็นบางอันจ้ะฟรีเป็นบางอัน บางอันก็ เสียครึ่งหนึ่งบ่เสียครึ่งหนึ่งคันเขาเฮ็ดประกันคือต้องทุกข่อยเนี่ย ประกันก็สิเสียให้แล้วทุกข่อยก็สิเสียอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าครอบครัวทุกข่อย รัฐบาลบ่จ่ายให้ไหม มันก็ได้อยู่ แล้วก็ ใบ health care card เท่านั้นจ้ะใบ health care card คือแบบแล้วเราไปหาหมออนามัยนะไปอนามัยนะจ้ะเขาเอาใบนี้ไปให้เพิ่นเขาก็บ่ได้เสียเงินเท่านั้นแหละจ้ะคันไปตรวจโรคคือจังข่อยตรวจนี่ได้เสียจ้ะได้เสียแบบตรวจสู้โรคเรื่องเสียได้เสีย เสียเต็มเลยได้จ้ะแต่ว่าข่อยมีประกันไงประกันก็เสียให้ข่อยครึ่งนึง ยังข่อยไปเฮ็ดฟันคือกัน มันไปเฮ็ดฟันเราไปขูดหินปูนใช่ไหมจะไปตรวจฟันใช่ ไปขูดหินปูนไปตรวจฟัน ประกันก็เสียข่อยครึ่งหนึ่งข่อยเสียครึ่งหนึ่งประกันเสียครึ่งหนึ่ง รัฐบาลบ่เสียให้เด้ รัฐบาล แล้วจะเข็ด ส่วนมากเนี่ยผู้ลางคนน่ะว่าไงคะรัฐบาลเสียให้ รัฐบาลเสียให้ เด็กน้อยนี่เพิ่นสิมีใบมาให้ดอกเด็กน้อย อายุบ่ถึง18ปี เพิ่นสิมีใบหามาให้ซุปีดอก ถึงเวลาไปตรวจฟันแล้วไปตรวจเด้อรัฐบาลมันสิให้เงินมาประมาณ100กว่าดอลลาร์เนี่ยจ้ะ100กว่าดอลลาร์ให้เด็กน้อยไปตรวจฟัน นะ ทุกคนอยู่ออสเตรเลีย แต่ว่าเพิ่นก็ต้องเบิ่งเขตเนาะ สมัยก่อนทุกคนแต่ว่าสมัยนี้บ่ได้แล้วทุกคน เพิ่นต้องเบิ่งฐานะก่อน เพิ่นต้องเบิ่งฐานะก่อน สิได้ แต่ว่าส่วนมาก ก็สิได้ล่ะจ้ะส่วนน้อยสิบ่ได้ มันเป็นจังซั่นออสเตรเลียมันดีอย่าง ยังผู้เฒ่า แล้ว เฒ่ารุ่นพ่อใหญ่นี่60กว่า วันอาทิตย์ ทุกคนเลยจ้ะทุกคนเฉพาะอันนี้นะเฉพาะอันนี้ทุกคน วันอาทิตย์นี่คันเขาสิขึ้นรถลำ เมล์ไหมบ้านเขาเอิ้นรถเมล์ซะเนาะสิเอิ้นรถเมล์จ้ะ รถเมล์หรือรถไฟไหมจ้ะ นั่นล่ะ ให้เขาเอิ้นแบบภาษาบ้านเฮาเนาะจังเข้าใจง่ายเนาะจ้ะเนาะ รถไฟเนาะเอารถไฟเนาะ เสียฟรีเลยจ้ะผู้เฒ่าบ่ได้เสียเงินเด้ เพิ่นมีบัตรผู้สูงอายุให้ เฉพาะวันอาทิตย์เด้ ดีเนาะ บ้านเฮานี่เสียเงินหมดเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ น้องแฟนถามว่าเห็นยายเฮ็ดคลิป เผยแพร่ให้แหน่ หนูสิไปอยู่ออสเตรเลีย อัน ว่าพวกออสเตรเลียเพิ่นอยู่กินจังไหนอยู่จังไหนว่าติ ก็อยู่คือข่อยเนี่ยจ้ะกินคือข่อยเนี่ยจ้ะ มันบ่อยู่คือข่อยเนี่ยแต่ว่า คันบ่ได้เฮ็ดงานก็สิอยู่คือข่อยเนี่ยมั้งอยู่กินนอนเที่ยวเท่านั้นจ้ะ <laughs> แม่นบ่คันได้เฮ็ดงานเพิ่นก็ตื่นยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานคือบ้านเฮาจ้ะ ตื่นยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานกลับมาบ้านก็มาเฮ็ดกับข้าวลูกให้ผัวดูแลกันไปเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ คัน ก็เป็นเฮ็ดงานอีหลีอีหลอเด้บ่คือบ้านเฮาเด้ เฮ็ดงานนี่โอ้เฮ็ดงานแบบ สุดยอดเลย เอาเป็นเอาตายเฮ็ดงาน ว่าบ่ถือ ก็สิอยู่จั่งซี้จ้ะคือบ้านเฮาล่ะอยู่คือกันนี่ล่ะจ้ะ ใช้ชีวิตคือกันเลยจ้ะ ใช้ชีวิตคือกันเลยบ่แตกต่างกันจ้ะ พอกินกระดูกกันเนาะ เว้าบ่ถูกจักสิเว้าจั่งใด เบิ่งข่อยเอาโลดอยู่จั่งใดก็ได้ อยู่จั่งซี้จ้ะ เนาะพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดงานว่ะ พ่อใหญ่เกษียณแล้วพ่อใหญ่ก็พาหมาไปย่าง เฮ็ดงานบ้านงานเรือนไปเห็นบ่งานเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไปเห็นบ่ จั่งซี้จ้ะอยู่นำกันมอๆแม่ๆไปถึงเวลาก็ไปเที่ยวกันฝรั่งฝรั่งสิชอบไปเที่ยว ก็สิมีเวลาไปเที่ยวของเขาดอกช่วง holiday ช่วงหน้าหนาวเขาสิหนีหนาวกันไป บ่ หนีหนาวไปเที่ยวทั้งเอเชีย บ่ช่วงหน้าร้อนก็สิอยู่บ้านกัน ฝรั่งเป็นจั่งซั้น เขาให้กำไรชีวิตฝรั่ง เขาบ่ซีเรียสเด้ฝรั่ง เขาสิดูดกินอันนี้มันหวานๆ ไป ยามใดก็แทะก็ตะกระดูก ยายว่าเอายายว่าซั่น คันถามว่ายาย เจ้ากินข้าวน่ะ เจ้าหยำคือจั่งแข้วบ่ดีแท้ซั่นโอ้แมงวันแมงวัน แข้วข่อยบ่ดีบ่มันก็บ่ได้ด่าข่อยเดะล่ะ เนาะ <laughs> ยิงแข้วบ่แข้วเบิ่งคือลิงบ่จ้ะ <laughs> คืออันนั้นเนาะหยังก็ ม้าไหม ที่ไหม <laughs> แล้วแต่เธอ แข้วดีอยู่จ้ะ <laughs> ไปตรวจแข้วทุก6 เดือนนะจ้ะเด้อแข้วดีอยู่ เอามันนัว ไปขูดหินปูนไปตรวจแข้ว ทุก6 เดือน ว่าแข้วมันแข็งแรงบ่ กินกระดูก ว่าแข้วมันแข็งแรงบ่ คนขนาดพ่อใหญ่65 ปีเด้65 ปี บ่มีฟันปลอมจักเล่มพ่อใหญ่ แข้วแท้หมดเลย แข้วพ่อใหญ่งามกว่าแข้วข่อยอีก แข้วข่อยมันกินสมบูรณ์สมบัติไงเพราะหยังวะข่อยมากินกระดูกกินในบักขามจังซี่แหมจ้ะบ่ พ่อใหญ่มันบ่กินกระดูกบ่กินในบักขามบ่แข้วมันก็งามบ่ล่ะ แข้วข่อยยังมีบินอยู่เด้เพราะว่าหยังบ่สมัยก่อนแข้วโคกแม่นบินเนี่ยเพราะหยังสมัยก่อนกินในบักขามหลาย มันได้บิน กระดูกมัน คือไม่ปีกบ่ <laughs> คือหรอกนะ แซ่บน้องเอ้ย กินไปเว้าไปม่วนดีเนาะ เว้าอยู่คนเดียวกับม่วนคนเดียวได้พี่น้อง เพิ่นว่าคนผีบ้า ถ้าไม่บ้าทำไม่ได้นะคะว่าซั่นเพิ่นว่าเห็นบ่ มันมีแต่คนผีบ้าตัวเว้าคนเดียว ทำไมก่อนเป็นเด็กน้อย เฮียนอยู่ติดถนน ติดซอย แต่ผมขออยู่เป็นซอยตัน บางถนนใหญ่อยู่ข้างๆบางซอยบ้านเขาเป็นติดเป็นซอยตันมีเฮียนคนหมดแล้วบางซอยข้างๆมันเป็นถนนใหญ่ มันบ่ได้ติดถนนใหญ่ไงเพราะว่าเฮียนสองหลังพุ่นมันติดถนนใหญ่เฮียนข่อยมันอยู่ข้างหลังที่สามแต่ว่าเฮียนข่อยติดซอย เห็นไหมจ๊ะ เสียงนกว่ะ ข่อยเห็นกระดูกคักก็ข่อยมัก มักพี่น้องมัก กินเพียมืออื่นกัน ก็ยัง มื้ออื่นบ่ได้กินข้าวเด้อมื้ออื่นได้กินข้าวเที่ยเดียว ปกติข่อยกินข้าว สามเที่ยสี่เที่ยพุ่นเด้มา ข้าวเช้านี่ข้าวเที่ยงข่อยเด้เนี่ย ข้าวเที่ยงเขาข้าวเที่ยงข่อย มันนี่สิข้าวแลงข่อยอีกเที่ยนึงมันนี่สิขนมสิ ผลไม้ไอติมไปสิได้บาดนี้ว่าบาดนี้มื้ออื่นข่อยสิอดตาย <laughs> ไม่หยังบ่กินข้าวบ่ได้หมอบ่ให้กิน หมอให้อด บัดนี้พ่อใหญ่ว่า กินยาอันนี้ให้เข้าห้องน้ำเจ้าสินั่งเฝ้าห้องน้ำมืดมือมื้ออื่นซั่นบ่ต้องเฮ็ดหยังเจ้าอยู่แต่ในห้องน้ำแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวถึงเวลากินยาก็สิเอิ้นเจ้ามากินพ่อใหญ่ มา มื้ออื่นกินข้าว8 โมงเช้า กินประมาณ8 โมงครึ่ง บัดนี้ประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมง มากินยากินยาให้มันถ่ายไหมจ้ะกินยาแบบขับถ่ายเนี่ยหมอให้กินบ่แม่นยาขับถ่ายแบบบ้านเฮาเด้พ่อใหญ่ว่ายานี่มันบ่แซ่บเลยพี่น้อง โอ้มัน <coughs> บ่ สมัครเลยพ่อใหญ่ว่ายานี่บ่แซ่บ บ่แซ่บเลยบ่มีน้ำ บ่มีนัวบ่มีหยังบ่มีรสชาติพ่อใหญ่ว่า แต่เจ้าหังกินว่าซั่น เนาะ มันกินทั้งสมัครทั้งเว้าแล้วแต่เธอสูตรหยังชมพู บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้เด้ยายชมพูเฮ็ดได้คนเดียว บ่เจ้าว่าบ่ น่ะ บัดนี้บ่ายโมงแล้วกินแล้วบัดนี้กินแล้วแล้วเจ้าขึ้นไปนอนตั้งเฮียนไปนั่งเฝ้าห้องน้ำเนาะบ่ต้องลงมาข้างล่างเข้าใจป่ะ เจ้าอยู่ห่างห้องน้ำบ่ได้เด้มื้ออื่นว่าซั่นพ่อใหญ่สั่งข่อยไว้ บัดนี้ก็ถึงเวลากินยาอีกรอบนึงประมาณ4 โมงแลง 4 โมงแลงเขาสิเอิ้นเจ้ามากินยาฮะจ้ะ ว่าวันนี้เป็นคนจัดการให้เรียบร้อยแล้วเอิ้นเจ้ามากินยาแต่เขาอยู่ในห้องละไม่ต้องลงมา <laughs> สั่งไปไว้แล้วเถอะเมื่อเขาลงมาข้างล่าง <laughs> เพราะสิบ่มีแห้งเพิ่นว่านะย่างขึ้นย่างลงบ่มีแห้งเลยเพิ่นว่า เจ้าสิแบบโอ้เจ้าสิแบบ feel terrible เพิ่นว่า แบบว่ารู้สึกว่าแย่มากๆมื้ออื่นเจ้าซะนะเพิ่นไงว่าเป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงเมีย นี่ กินอีกรอบนึง2 ทุ่ม กินอีกรอบนึง2 ทุ่มกินสามเทียมื้ออื่นกินยาสามเทียให้มันขับถ่ายออกหมดเลย ยามมื้อเช้ามาก็กินอีกเทียหนึ่ง ยามมื้อเช้าที่23มากินอีกเทียหนึ่งกินแล้วก็ไปหาหมอ ไปหาหมอ ทรมานเนาะ เนี่ยการตรวจโรคเป็นสิพี่น้อง ตัวบักง่ายหนึ่ง แซ่บครับ ต่อเลยเมื่อหลังเนาะเดี๋ยวจะผัก กับน้ำ กระดูกอะ